ตัด เพิ่งเลยเนาะบ่าว
ครับ
โอ้ย ดอกงามๆจ้า สาวแหล่สาวแหล่ ยังแข็งๆอยู่เนาะ
ครับ
แกงแสบอยู่เด้อจ้า บ่เหินบ่เฟือนเนาะ หอมจ้ะ
เป็นรังไหนครับผม
โอ้ย แพ็คคู่ดอกงามๆเนาะ
ครับ
นี่จุ่มนะ อยู่ข้างทางเนาะ ออกข้างทางเลยจ้ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดจ้า มาทางไม้ป่าบ้านหนองเม็กเด้อจ้าตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มาในเสาร์ของวันที่ยี่สิบสอง กรกฎาคมจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางกับบ่าวเอ็มเมืองจ้าว่ามื้อนี้สิสุกสิมานเฮ็ดหยังแน่เนาะ
แมนครับผม
ส่วงเฮ็ดงดเฮ็ดว่ายจ้ะไปกันเลยจ้า
แมนครับผม ไปกันครับ สองดอกแรกครับผม
สาม
สามบ่
จ้ะ เห็ดคุณจืนเนาะ
ครับ
แสบคือกันจ้ะหรือว่าเอิ่นอีกอย่างหนึ่งเห็ดพุงหมูจ้ะ ดอกหนึงจ้ะ
เก็บเป็นนุ่งๆนะ
จ้ะอู้หูขายาวเนาะ
ครับ
ดอก สองดอกจ้ะ เห็ดทานจ้ะ สามดอกเนาะ
ครับ
หนึ่งจ้ะ
ทานครับผม
ทางขาเลือดเนาะ
ครับ
เห็ดผงเขากำนะ
ครับ
นี่ดอกนี้ เห็ดผงแดง ผงแดงหลังแตกจ้ะ
ดอกหนึ่งครับผม
เห็ดผงขาเลือด ขาไหลของเขา เขาน้อย เขาน้อย เป็นอยู่ สอง ผลจุ่มเนาะ มีดอกบาน ขาลายเลือด ดอกเนาะ จุ่มหน่อยจุ่มน้อย เห็ดผึ่งเหลืองเห็ดผึ่งขี้เหม็น ดอกนึงจ้ะ เห็ดผึ่งอีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ ช่วงนี้ก็เห็ดอึดพอเห็ดหยังก็เสียเบิดเนาะ
ครับ
เห็ดผึ่งขาลายเลือดจ้ะ เห็ดหาดจ้ะ หรือเขาเอิ้นอีกอย่างหนึ่งเห็ดกอหนาแห้งจ้ะ ทานใหญ่ทานหอมจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มจ้ะ จุ่มก็มีเนาะ ตัวนี้ ดอกใหญ่ ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดหาดดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดหนานวลจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ตอนนี้แยกกันหาจ้ะ ตัวแดงจ้ะ หลังเขียวจ้ะ ตัวนี้เห็ดหยังปวกดอกเดียวนึง อืมพุงหมูจ้ะ
เห็ดทานเหลือดเนาะ
อืม จ้ะ
เห็ดทานครับผม
ดอกงามเนาะ
ครับ
เห็ดแดงนะจ้ะ จ้ะหลังแหล่จ้ะ กลุ่มหนึ่งจ้ะสาวแหล่ เห็นน้อยจ้ะ เห็ดข้าวแป้งจ้ะ สองดอกงามๆจ้ะ แดงหน่อยดอกหนึ่งจ้ะ ช่วงนี้ก็เห็ดเริ่มอึดเลยเด้อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ด พุงแล่นจ้ะ เก็บไปสูบเนาะ
ครับ
สูบแสบคือกันเด้อจ้ะนี่ ขาเพิ่นสิหยาบๆแต่ว่าดอกเพิ่นสิคล้ายๆเห็ดบดจ้ะ เห็ดบดขอนเนาะ เก็บไปสูบ สูบใส่ในงากระแสบ ขาเพิ่นหยาบหยาบแน่จ้ะ แต่ว่าดอกเพิ่นพลอยอยู่
กอแดงเนาะ
จ้ะ ดอกหน่อยเนาะ เหลือเขาบ่ เขาตีบ่ ดอกนึงจ้ะ เห็ดปวกดอกเดียว
เก็บลังแหล่ครับผม
มันแตก ดอกบ่ค่อยงามปานใดเนาะ
ครับ
เพิ่นออก หน่อยๆเพิ่นหอยแทะ เพิ่นก็ยังได้อยู่จ้ะเพราะว่าดอกเพิ่นยังแข็งดีอยู่ รัดเห็ดลังเหลือจ้ะมาขอยุ่มหนึ่งเนาะ
ครับ
ยังงามๆอยู่จ้ะ
บานยังมีไหมเนาะ
จ้ะ มาเลยบ่ โอ้ย บานใหม่เนาะ
ครับ
เมื่อวานบ่ได้มาจ้ะคันมาวานเนาะบ่าวอู้ย งามเลย พี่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  เอาดอกนี้ก่อน สาวแหล่สาวแหล่ งามเลยจ้ะ อืมตัวนี้เปื่อย สี่ดอกจ้ะ ได้อยู่เนาะ
ครับ
ออกเป็นบางโฮมเด้อจ้ะ บ่ออกทั่วเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
พี่เพิ่งแดงล้างแตก จุ่มงามๆเลยจ้ะ ครับมื้อนี้คือลมคักเลยเนาะ
ครับ
ลมหลายมื้อเลยจ้ะ อ๋อคือมีดอกเดียวเลยบ่ กระสุน กระสุนดอกนึง
ดอกหนึ่งครับผม
ดอกนี้ได้บ่
เถาเนาะ
เปื่อย
ดอกหนึ่งครับผม
อู้ขาด
นอนกินครับผม
คนละครึ่ง
ดอกอีกดอกหนึ่ง
ดอกยังงามอยู่เนาะ
บานหนึ่งครับผม เห็ดลังแหลครับผม
บานหนึ่งจ้ะ
ดอกงามๆเลยครับผม
นี่บานหนึ่ง มันแข็งดีอยู่เนาะ
ครับ
เห็ดขอไข่ดงจ้ะ สี่ดอกจ้ะพี่น้อง จีปนแสบเด้อจ้ะนี่ เห็ดหลังเขียวจ้ะพี่น้อง กอแดงแกงหวานจ้ะ ขาวดินสองดอกจ้ะ ขาวดินดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ
เห็ดลังแหล่ครับผม ดอกมันใหญ่เนาะ
จ้ะ สามดอก จุ่มหนึ่งจ้ะ สองจุ่มจ้ะ สาวแหล่ โครงการคนละครึ่ง ตัวนี้ก็ครึ่งหนึ่งเนาะ อืมอืม มีแต่ดอกเดียวเนาะ
ครับ
โอ้ยดอกนี่ แฝด
แฝดเนาะ
แฝดสยาม
เห็ดองค์นกครับผม
ที่มีดอกเดียวเนาะองค์นกหน่อยจ้ะ
เห็ดหน้าหวานครับผม เห็ดลังแหล่ครับผม
โอ้ย แพ็คคู่ดอกงามๆเนาะ
ครับ
นี่จุ่มนะ อยู่ข้างทางเนาะ ออกข้างทางเลยจ้ะ ป๊าด เพิ่งเลยเนาะบ่าว
ครับ
โอ้ย ดอกงามๆจ้า สาวแหล่สาวแหล่ ยังแข็งๆอยู่เนาะ
ครับ
แกงแสบอยู่เด้อจ้ะ บ่เหินบ่เฟือนเนาะ หอมจ้ะ ป๊าด พี่พี่พี่ แม่นเบิดเด้อนี่ โอ้ โอ้ย ดอกงามๆเลยเนาะ
ครับ
บานใหม่จ้ะเก็บเลยบ่
เก็บเลยครับผมพอแล้วครับผม
โอ้ย
หมูใหญ่หนึ่งเนาะ
จ้ะ ปาดมันมือขนาดได้นี่เนาะบ่าว
ครับ
โอ้ยสาวแหล่ มันเลยจ้ามันเลยจ้า หมู่บ้านนี้เนาะ หมู่บ้านสาวนางบ่ได้มาจ้ะ อู้ยขา ขาหัก จุ่มงามๆจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ
กอแดงครับผม
ดอกงามๆเนาะ
ครับ ดอกน้อยเนาะ
จ้ะ
บ่ทันใหญ่ปานใด
นี่ดอกนึง พอดีกิน สามดอกจ้ะ กอแดงแกงหวาน ดอกนึงจ้ะ จ้าสรุปยอดได้ยอนหมานจ้ะมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะเดินทางสวยๆจ้ะ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดอิหยังสิเกิดจ้ะสาวนางก็เข้ามาบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังเกิดมื้อนี้มาตำเอาเฮ็ดสาวแหล่เนาะ
ครับ
ดอกงามๆจ้ะได้ตาหนึ่งจ้ะพี่น้องดอกงามๆจ้ะ จ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะ ทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า
มันครับผม